มีอะไรนะ Channel ถ้าคุณเคยโตมากับทีวีจอตู้ ตลับเหลือง และวันเสาร์ที่ต้องตื่นเช้า ชื่อ Chip and Dale อาจจะไม่ใช่แค่การ์ตูน แต่คือประสบการณ์วัยเด็ก เกมนี้นะครับ ไม่ได้สนุกอย่างเดียว แต่มันคือบทเรียนเรื่องการออกแบบเกมที่ล้ำหน้ากว่ายุคของมัน ผมนะครับจะพาคุณย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ไปดูว่าเกมเกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปฟังกันเลยครับ ก่อนจะพูดถึงตัวเกม ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ คือยุคที่เครื่อง Famicom ครองตลาด เกมส่วนใหญ่ในตอนนั้นมีลักษณะเหมือนกันคือ เดินจากซ้ายไปขวา กระโดด ยิง ตายแล้วเริ่มใหม่ ในขณะเดียวกัน ดิสนีย์ก็กำลังอยู่ในยุคทองของการ์ตูนทีวี และหนึ่งในนั้นก็คือเกมนี้ครับ Chip and Dale ซีรีส์นี้ไม่ใช่แค่การ์ตูนตลก แต่มันคือแนวนักสืบสำหรับเด็ก มีคดี มีตัวร้าย มีทีม มีลูกเล่น Capcom ซึ่งเป็นบริษัทที่ขึ้นชื่อในเรื่องเกมแอคชั่น ได้รับสิทธิ์ให้พัฒนาเกมนี้ และนี่คือจุดสำคัญ เพราะ Capcom ในยุคนั้น คือทีมเดียวกับที่ทำ Mega Man DuckTales หมายความว่าเกมนี้ Chip and Dale Rescue Rangers ไม่ใช่เกมที่ทำตามการ์ตูน แต่เป็นเกมที่ทำด้วยมาตรฐานสูงของ Capcom สิ่งที่ทำให้ Chip and Dale Rescue Rangers แตกต่างจากเกมอื่นในยุคนั้นมี สาม อย่างหลักๆ คือ หนึ่ง ไม่มีปุ่มโจมตีแบบตรงๆ ต่างจาก Mega Man ที่ยิง ต่างจาก Contra ที่ถือปืน เกมนี้จะเป็นเกมขว้างของ คุณจะหยิบกล่อง ไม้ลัง ลูกแอปเปิล หรือสิ่งของในฉาก แล้วขว้างใส่ศัตรู นี่คือแนวคิดที่ล้ำมากในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เพราะมันทำให้เกมกลายเป็นกึ่ง Puzzle Action ไม่ใช่แค่การกดปุ่มยิงอย่างเดียว ข้อที่สอง การเล่นแบบ co-op เล่นสองคนพร้อมกัน คุณสามารถเล่นเป็นชิปหรือเดลพร้อมกับเพื่อนๆ และนี่คือจุดที่ให้หลายคนจำได้ดีที่สุด คุณต้องช่วยกัน ส่งของให้กัน ยกกล่องให้กัน ขว้างในจังหวะที่ถูกต้อง เกมนี้ไม่ได้สอนแค่เรื่องความเร็ว แต่มันสอนเรื่องการทำงานเป็นทีม โดยที่คุณไม่รู้ตัว ข้อที่ สาม การออกแบบด่านที่เล่าเรื่องได้ แต่ละด่านไม่ใช่แค่ทางเดิน แต่มันคือสถานที่ที่มีบุคลิกเช่น คลังสินค้า สนามบิน โรงงาน และบ้านของบอส ทุกอย่างรู้สึกเหมือนคุณกำลังอยู่ในโลกของ Rescue Ranger จริงๆ ซึ่งในหลายเกมในยุคนั้น ความยากเท่ากับศัตรูเยอะกับดักเยอะ แต่ Chip and Dale ทำต่างออกไป ความยากมันมาจากการใช้พื้นที่ ตัวอย่างเช่น คุณต้องกระโดดไปบนลัง หยิบลังอีกใบขว้างใส่ศัตรู แล้วใช้ลังนั้นเป็นทางเดินไปต่อ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าระบบฟิสิกส์เชิง gameplay และที่เก่งมากก็คือเกมไม่เคยบอกคุณตรงๆว่าต้องทำยังไง คุณต้องเรียนรู้เอง นี่คือเหตุผลว่าทำไมเด็กยุค เก้าสิบ หลายคนจำเกมนี้ได้แม่น เพราะมันฝึกสมองไปพร้อมกับความสนุก ซึ่งศัตรูและบอสตัวร้ายของเกมนี้ก็คือ Fat Cat แต่ระหว่างทางคุณจะเจอลูกน้องมันมากมาย สิ่งที่น่าสนใจคือศัตรูของแต่ละตัวถูกออกแบบมาให้คุณเล่น ตัวที่เดินไปเดินมาสอนให้คุณจับจังหวะ ตัวที่กระโดดสอนให้คุณคำนวณระยะทาง ตัวที่ถือโล่บังคับให้คุณหามุมขว้าง ส่วนบอสแทบทุกตัวเป็นปริศนามากกว่าที่ต้องต่อสู้ตรงๆ คุณต้องสังเกต pattern การเคลื่อนที่ รอจังหวะ ใช้ของในฉากให้เป็นประโยชน์ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมแม้กราฟิกจะเป็น แปด บิต แต่เราจะต้องใช้สมองทำงานเป็นทีมเทียบเท่ากับเกมยุคใหม่ ทำไมเกมนี้ถึงเป็นตำนาน ถ้าถามว่าทำไม Chip and Dale Rescue Rangers มีการพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ ผมขอสรุปเป็น สี่ ข้อ ข้อที่ หนึ่ง gameplay ที่ไม่เหมือนใคร ข้อที่ สอง เล่นกับเพื่อนได้และสนุกมากๆ ข้อที่ สาม ด่านออกแบบมาอย่างฉลาด ข้อสุดท้ายยังคงสนุกแม้เวลาจะผ่านไปมากกว่า สามสิบ ปี หลายเกมยุคใหม่มีกราฟิกที่สวยกว่า แต่ไม่ใช่ทุกเกมที่ออกแบบดีเท่านี้ เอาล่ะครับ ถ้าวันนี้คุณลองกลับไปเล่น คุณอาจจะยิ้ม ไม่ใช่เพราะคิดถึงอย่างเดียว แต่เพราะคุณจะรู้สึกว่าเกมนี้มันคือความทรงจำจริงๆนะครับ ถ้าคุณเคยเล่นเกมนี้ เล่นกับใคร พี่ เพื่อน หรือเล่นคนเดียว คอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ในช่องของผม แล้วเรามาย้อนความทรงจำเกมเก่า พร้อมกับความรู้สึกแบบเดียวกัน ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ